สวัสดีค่ะ เอฟ ซี tukta saowsuphan channel นะคะ วันนี้ตุ๊กตาก็ได้มีโอกาสมาใส่บาตรหน้าบ้านแม่นะคะ รวมกับญาติพี่น้องนะคะ พระหลานบวชต้องหลายวันแล้วนะคะ แต่ตุ๊กตาไม่รู้ว่าพระหลานได้เดินมาโปรดปู่ย่า พ่อแม่พี่น้องอยู่ตรงหน้าบ้านพ่อบ้านแม่ของตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตาก็เลยไม่ได้ใส่มาต้องหลายวัน เมื่อวานตุ๊กตาไปเก็บผักนะคะ เก็บมะเขือก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอยากใส่บาตรนะคะ
พระมาแล้ว
เพราะว่าพระหลานบวชตั้งหลายวันแล้วลืมใส่นะคะ แล้วก็ได้รู้จากลูกสาวว่าพระหลานได้มาบิณฑบาตที่หน้าบ้าน
อุ้ย ใส่ ไม่ทันกัน
บ้านพ่อบ้านแม่ตุ๊กตาด้วยนะคะ
ใส่เฮีย
ตุ๊กตาก็เลยเตรียมของตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เมื่อเช้าตุ๊กตาตื่นตีสี่ครึ่งนะคะ ตื่นขึ้นมาหุงข้าว ตำน้ำพริกทอดปลาทูทอดปลานิล ต้มหัวปีแล้วก็ต้มหน่อไม้ใบยะนางนะคะ ทำไข่หวานด้วยนะคะ เตรียมไปใส่บาตรค่ะ พอพระมาถึงพ่อก็เป็นคนที่เอาน้ำชาไปถวายให้ดื่มก่อนนะคะ
เอาให้คนอื่น
เพราะว่าเดินมาไกลอาจจะหิวน้ำนะคะ
ตักก่อนก็ได้
นี่ก็พี่ชายคนโตนะคะ คือพี่นพพรกับพี่หลองนะคะ คู่แรกนะคะ คู่ต่อไปก็เป็นน้องชายกับน้องสะใภ้นะคะ ซึ่งเป็นพ่อแม่ของพระหลานชายนะคะ
ที่มาเห็นหลังนึกพระนั่งอยู่
ถัดไปก็เป็นพ่อกับแม่ของตุ๊กตา แล้วก็น้องสะใภ้เล็กนะคะ
ถ่ายรูปมา ไม่จะหนาไปแบบนี้
ระวังกล้องเขา
นี่ก็เป็นน้องสาวตุ๊กตาเองนะคะ มากับสามีเขานะคะ มาใส่บาตรค่ะ
ไปโดน
แว่นตาก็ไม่ได้
โอ้โห
นี่ก็เป็น
เอามานี่
ตุ๊กตา
เอานี่
กับลูกสาวนะคะ และก็หลานสาว มาตักบาตรด้วยค่ะ
อร่อย
วันนี้ตุ๊กตาก็ดีใจนะคะ ที่ได้ตักบาตร พร้อมกับพี่น้องห้าคนนะคะ แต่ขาดไปสองคนค่ะ คนที่กำลังตักก็เป็นสามีของน้องสาวนะคะ ในตุ๊กตาเอากับข้าว เอาขนมใส่ถุงมานะคะ พอจะถวาย ก้นถุงมือไปแตะมันเปียกๆนะคะ สงสัย ขี้ปลา จะตำถุงอะไรสักอย่างนะคะ ตุ๊กตาเลยต้อง เอาไป หาถุงซ้อนนะคะ แล้วก็ถวายใหม่นะคะ เพราะว่า กลัวจะ
เออเออเออ
เปียกย่ามพระหลานนะคะ วันนี้หลายคนก็จะมีความสุขนะคะ เฮฮา พี่น้องได้ร่วมกันใส่บาตรด้วยกันนะคะ
ย่ามเล็กไปเปล่า
เสียงน้องสะใภ้นะคะ บอกว่าย่ามเล็กไปหรือเปล่า
ไซส์นี้นะมาตรฐานต้องไซส์บิ๊กนะ
ครอบครัวพี่น้องตุ๊กตาเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ พ่อแม่มี ลูกเจ็ดคนนะคะ ก็เจ็ดครอบครัว
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลังเจริญพร
นี่ตุ๊กตาใส่บาตรกันเสร็จแล้วนะคะ ยังไม่ถึงหกโมงเช้าเลยนะคะ พระ ก็เดิน สายต่อไปนะคะ เพราะต้องไปอีกหลายบ้านนะคะ
เมื่อกี้ไม่ไม่ ไม่ลงน้าแปลไป อ้าวที่ที่ท้องนี่ไม่ใช่อะไรเนี่ย อย่าลืมว่า
ภาษาบาลี
อายุวันโนทุกขังพลังนะเขาว่าอะไรมั่ง
ขอให้เอ่อขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงรู้ป่ะ
ไม่ใช่ ขอให้สุขภาพแข็งแรง
เออ
มีอายุยืนยาวอะไรเนี่ย เอาให้พระแปลให้
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ